สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมยังอยู่กับสัปดาห์ที่ 2 ของ Abortion Series หรือ Series การทำแท้งนะคะ เมื่อพูดถึงประเด็นในการทำแท้ง ยังมีหลายประเด็นนะคะ ที่ยังอยู่ในความสงสัย และก่อให้เกิดความเข้าใจผิดให้กับคนส่วนใหญ่อยู่ วันนี้ค่ะ เราจะมาไขข้อข้องใจว่า แท้จริงแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของชีวิตเริ่มขึ้นตรงไหน และหากในกรณีที่มีการตั้งครรภ์ที่ไม่ปกตินะคะ เราเองควรจะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร แล้ววันนี้ค่ะ เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจเหล่านี้ให้กับเรานะคะ ท่านคืออาจารย์ วรรณภานะคะ เรืองเจริญสุขนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์เป็นหัวหน้าวิชาการใช่ไหมคะฝ่ายวิชาการของพระคริสตธรรมเชียงใหม่นะคะ และอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษนะคะ ของวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวาลีมหาวิทยาลัยพายัพด้วยค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับเราในวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะคำถามแรกเลยนะคะ อยากจะให้อาจารย์แบ่งปันนะคะ สิ่งที่พระคัมภีร์ได้ให้มาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ประมาณ 20 ปีก่อนนะคะ ทางการแพทย์กับนักวิทยาศาสตร์ เขาให้จุดเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยอยู่ที่จุดหนึ่งจุดใดของพัฒนาการของเด็กที่อยู่ในท้องแม่ แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังคิดว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตอยู่ที่ตอนที่เด็กสามารถฝังตัวได้ในโพรงมดลูกของแม่ หรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากปฏิสนธิได้ 14 วัน ถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วจริงๆเนี่ยการที่เราพูดถึงความต่อเนื่องของพัฒนาการของเด็กที่อยู่ในท้องแม่นี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องที่เกิดจากจุดเริ่มต้นของชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตามที่พระคัมภีร์บอกนะคะ ในสดุดี บทที่ 139 ข้อ 13 ที่บอกว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอถักข้าพระองค์ขึ้นในครรภ์มารดาก็ดี และในเยเรมีย์บทที่ 1 ข้อที่ 5 ที่บอกว่าพระเจ้าได้ทรงรู้จักเราก่อนที่จะก่อสร้างเราขึ้นในครรภ์มารดา เพราะฉะนั้นจากจุดยืนของคริสเตียนตามพระคัมภีร์จึงบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าชีวิตเริ่มต้นที่การปฏิสนธิค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเด็กมีแนวโน้มที่อาจพิการในครรภ์หมออาจจะแนะนำว่าให้เอาออกเถอะ เราเองนะคะที่เป็นคริสเตียนมองในเรื่องนี้อย่างไรคะอาจารย์
บางคนอาจจะคิดว่าเด็กพิการ เป็นเด็กที่ไร้คุณค่า เป็นเด็กที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคม แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะไปวัดคุณค่าของชีวิตของคน โดยที่ว่าเขาทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ไหม การใช้มาตรฐานแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ พวกเขากลับเป็นคนที่สอนให้เรารู้จักบทเรียนที่สำคัญอย่างยิ่งของชีวิตอย่างหนึ่งคืออะไรคะ การเรียนรู้ที่เราจะเสียสละแสดงความรักความเมตตา และในการที่เราจะเรียนรู้ที่จะให้กับคนอื่นที่ไม่มีทางตอบแทนอะไรให้กับเราได้เลยสิ่งเหล่านี้นะคะพระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ที่กำหนด ว่าแต่ละชีวิตเป็นอย่างไร แต่อย่าลืมนะคะว่าเด็กพิการทุกคนก็มีฉายาของพระเจ้าในตัวของเขานะคะ ซึ่ง เป็นผู้ที่พระองค์ทรงให้คุณค่ากับชีวิตนะคะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าในกรณีที่ครรภ์เป็นพิษล่ะคะ ถ้าในกรณีนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเราเองนะคะเราควรจะต้องรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็อยากจะขออาจารย์แบ่งปันประสบการณ์ของอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะอยากจะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของดิฉันเองก็คือว่าในขณะที่ตั้งครรภ์ได้แค่1
ค่ะ
เดือน ก็ปรากฏว่าเกิดอาการอาหารเป็นพิษแล้วคุณหมอก็มีความกลัวว่าจะแท้งนะคะก็ไปทำอัลตราซาวด์แล้วก็พบว่าเด็กยังอยู่ แต่อย่างไรก็ตามอาการปวดกระเพาะก็มีมากเหลือเกินเพราะเคยมีประวัติเป็นคนเป็นโรคกระเพาะมาก่อนนะคะ แล้วคุณหมอก็เลยให้ยา1 ชนิด ซึ่งเป็นยาที่ในเวลาต่อมาเมื่อเราย้ายไปฝากครรภ์กับคุณหมออีกท่านหนึ่งปรากฏว่าท่านก็เป็นห่วงมากเลยแล้วก็ขอให้เจาะถุงน้ำคร่ำเพื่อจะตรวจดูว่าเด็กเนี่ยจะพิการไหมหรือปัญญาอ่อนไหมเพื่อจะประกอบกับการตัดสินใจเผื่อว่าเราอยากจะทำแท้งลูกนะคะ แต่ในที่สุด เมื่อเราสองคนสามีภรรยาอธิษฐาน แล้วก็คิดว่ายังไงก็ตามเราไม่ทำแท้งแน่ๆ เราก็ ตัดสินใจอธิษฐานและบอกกับคุณหมอว่า ยังไงยังไงเราก็จะไม่เจาะถุงน้ำคร่ำไม่ใช่ว่าดิฉันปฏิเสธ วิทยาการทางการแพทย์เรื่องนี้เพื่อเตรียมใจผู้ที่เป็นพ่อแม่แต่ในเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะไม่เจาะถุงน้ำคร่ำก็เพื่อการตั้งครรภ์ในเวลาต่อไปตั้งท้องต่อไปเนี่ยเราจะ ไม่ต้องตั้งครรภ์ต่อไปด้วยแบบอาการที่ซึมเศร้าเป็นห่วงว่าลูกออกมาจะแบบตาบอดหรือปัญญาอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็อธิษฐานด้วยกันแล้วก็มอบลูกไว้กับพระเจ้า และพระเจ้าผู้ทรงครอบครองเหนือทุกสถานการณ์จริงๆพระองค์เป็นพระเจ้าอัศจรรย์พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน เราพบว่า ลูกเราออกมาก็ฉลาดดีปกติดีสมบูรณ์ทุกประการเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะที่ว่า เวลาคุณหมอบอกว่า ต้องทำแท้งเพราะเดี๋ยวเด็กจะออกมาปัญญาอ่อนหรือพิการจะเป็นสิ่งที่แบบว่าจะตรงตามการสรุปของคุณหมอตลอดนะคะ
และอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์ถ้าในกรณีที่คุณแม่เองนะคะถูกข่มขืน นะคะหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วมีการตั้งครรภ์ขึ้นถ้าในกรณีนี้ล่ะคะจะเราเองควรจะทำอย่างไรเพราะว่าแน่นอนว่ากฎหมายเอื้ออยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสามารถทำแท้งได้โดยไม่ผิดเพราะถือว่าเป็นการถูกล่วงละเมิดสำหรับเราล่ะคะที่เป็นคริสเตียนเราคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
ในกรณีแบบนี้แม้ว่าจะเป็นการข่มขืนก็จริง หรือว่าเป็นการแบบบาปสายโลหิตก็จริงถ้าหากผู้ที่เป็นแม่เนี่ยนะคะ ไม่จริงๆเขาไม่ต้องการที่จะเลี้ยงเด็กคนนั้นขึ้นมาเป็นลูกก็สามารถมอบเด็กให้เป็นลูกบุญธรรมของคนอื่นที่ต้องการจะมีลูกนะคะซึ่งในสมัยนี้ก็มีเยอะมากด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายคนอาจจะคิดว่า มันเป็นการที่แบบว่าลำบากมากก็อยากเรียนให้ทราบว่าเรามีหน่วยงานหรือมีองค์กรคริสเตียนที่ ต้องการช่วยเหลือผู้ที่ตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์นะคะแล้วก็จะช่วยดูแลตั้งแต่ ช่วงที่ตั้งครรภ์การคลอดรวมทั้งประสานงานให้เด็กได้เป็นลูกบุญธรรมของพ่อแม่ที่พร้อมที่จะเลี้ยงเขานะคะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะคิดว่าคุณเองเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่ต้องการความช่วยเหลือนี้สามารถโทรเข้ามาในรายการของเราได้นะคะอยากจะขออาจารย์ที่จะหนุนใจผู้คนเหล่านี้นะคะที่จะรักษาชีวิตของเขาให้อย่างงดงามแล้วก็ที่จะถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะผิดพลาดไปแล้วหนุนใจคนเหล่านี้ที่จะเก็บรักษาชีวิตน้อยๆเหล่านั้นไว้ค่ะอาจารย์
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะพระเจ้าได้ทรงกำหนดกรอบไว้ให้กับเราที่เพศสัมพันธ์จะต้องมีอยู่เฉพาะกรอบความสัมพันธ์ของสามีภรรยาตั้งอยู่บนความรักความเข้าใจและวัยรุ่นควรจะได้มีโอกาสเติบโตในฝ่ายร่างกายสมบูรณ์จิตใจจิตวิญญาณความพร้อมและเมื่อนั้นนะคะเราถึงจะพบความปลอดภัยในเรื่องความสัมพันธ์ทั้งทางเพศนะคะและการที่จะพบ ชีวิตที่มีความสุขจริงๆพรของพระเจ้าจริงๆนะคะและถ้าหากมีในตอนนี้ถ้าหากผู้ชมเป็นคนที่อาจจะเคยสนับสนุนให้คนอื่น ฆ่าเด็กในท้องหรือเป็นผู้ทำการฆ่าเด็กในท้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่นนะคะที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ก็อยากจะขอ บอกว่าอย่า ทำผิดเพิ่มโดยการฆ่าเด็กในท้องนะคะ เรามีทางออกที่ดีแล้วก็แก้ปัญหาได้ที่สำคัญพระคัมภีร์บอกว่าขณะเมื่อเรายังขาดกำลังพระเจ้าได้ทรงช่วยเราในเวลาที่เหมาะสมคือการที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จมาตายแทนเราเพราะฉะนั้นเรามีทางออก โดยการที่เราสามารถอธิษฐานดูกับพระเจ้านะคะและพระองค์จะทรงช่วยคุณจริงๆและตอบคำอธิษฐานของคุณโดยที่ไม่ต้องไปเลือกทางออกโดยการฆ่าเด็กในท้องนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการจากใจถึงใจต้องขอขอบคุณอาจารย์วรรณภามากนะคะที่กรุณาให้เกียรติกับเรานะคะแล้วก็ทำให้เรามีความเข้าใจอย่างถูกต้องมากขึ้นในเรื่องนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าหากคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยนะคะออมอยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งเป็นหนังสือจริยธรรมคริสเตียนซึ่งได้พูดถึงการทำแท้งในนี้ไว้อย่างครบถ้วนทีเดียวนะคะหากคุณผู้ชมสนใจสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะเพื่อขอรับหนังสือที่มีประโยชน์และมีคุณค่ามากๆเล่มนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ หากคุณเองนะคะกำลังกังวลถึงความผิดปกติในครรภ์ของคุณ หรือคุณกำลังตั้งครรภ์อย่างที่อาจจะไม่ได้คาดหมายนะคะ และกำลังคิดถึงการทำแท้งอยู่ เราอยากจะแนะนำแล้วก็หนุนใจให้กับคุณผู้ชม ที่จะเก็บรักษาชีวิตที่มีคุณค่าน้อยๆในครรภ์ของคุณไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญหากคุณมีความกังวล แล้วไม่รู้ว่าจะหาทางออกกับปัญหานี้อย่างไร อยากจะให้อธิษฐานมอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาติดตามชมใน Series ที่ 3 ค่ะ เป็น Series ที่น่าติดตามชมทีเดียว เพราะว่าเราจะมีประสบการณ์ของผู้ที่เคยทำแท้งโดยตรงมาพูดคุยกับคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่อีกครั้งอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
ชีวิตสมรส การหย่าร้าง ความผิดบาปทางเพศ การทำแท้ง สงคราม ทรัพย์สมบัติ อะไรที่เรียกว่าจริยธรรมและความพอดี หนังสือเล่มนี้ให้คำตอบคุณได้ จริยธรรมคริสเตียน หนังสือที่ทุกคนควรอ่านและนำหลักการไปประยุกต์ใช้ เพื่อจะรับสันติสุขและความชื่นชมยินดีในชีวิตประจำวัน โทรหาเราสิคะ 1800532402 แจกฟรีสำหรับ 10 สายแรกที่โทรเข้ามาค่ะ